แบบฝึกอ่านภาษาไทย คำประสมสระอี สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนสระกัน คุณครูมีเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งเพลง ไปฟังเพลงกันเลยนะคะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะ สนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมาย อ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงด ต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอี ฉีกและปีกใช่ไหม มีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
สระอี เป็นสระเสียงยาว เวลาใช้จะเขียนไว้บนหัวของพยัญชนะนะคะ ตัวอย่างเช่น กี ปี สี ตี ดี เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีกันเลยนะคะ กี อ่านว่า กออีกี ขี อ่านว่า ขออีขี คี อ่านว่า คออีคี จี อ่านว่า จออีจี ชี อ่านว่า ชออีชี นี อ่านว่า นออีนี ถี อ่านว่า ถออีถี ที อ่านว่า ทออีที บี อ่านว่า บออีบี ปี อ่านว่า ปออีปี ผี อ่านว่า ผออีผี เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมสระอี แบบมีตัวสะกดกันนะคะ คีบ อ่านว่า คอ อี บอ คีบ คีม อ่านว่า คออีมอ คีม จีน อ่านว่า จออีนอ จีน ฉีก อ่านว่า ฉออีกอ ฉีก ฉีด อ่านว่า ฉออีดอ ฉีด ทีม อ่านว่า ทออีมอ ทีม บีบ อ่านว่า บออีบอ บีบ ปีก อ่านว่า ปออีกอ ปีก ปีน อ่านว่า ปออีนอ ปีน มีด อ่านว่า มออีดอ มีด รีด อ่านว่า รออีดอ รีด หีบ อ่านว่า หออีบอ หีบ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนการอ่านผสมสระทุกสระนะคะ จะได้จำได้ไม่ลืมบทเรียนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย